ณเดชน์ คูกิมิยะทำเซอร์ไพรส์แฟนคลับค่ะ ทุกคนเนี่ยรอการขี่มอเตอร์ไซค์ร้อนในตัวเมืองภูเก็ตแอบกรี๊ดกับลุคมาเซอร์ต้องบอกเป็นภาพที่เซอร์ไพรส์แฟนคลับมากๆค่ะหลังจากที่หนุ่มณเดชน์ คูกิมิยะที่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์กลางเมืองภูเก็ตมาแบบหล่อๆพร้อมกับเสื้อฮาวายที่แบบว่าเท่มากๆสวมหมวกกันน็อกที่สะดุดตากับการชิลๆของเขาเป็นการขี่มอเตอร์ไซค์ไม่สวมรองเท้าค่ะในภาพดังกล่าวนั้นพี่เอสุภชัยนำคลิปมาเผยแพร่โดยมีคลิปที่มีคนทักว่าเป็นมาริโอที่เจ้าตัวหันมาบอกว่าสวัสดีครับและคนในรถนั้นก็อ๋อณเดชน์นั่นเองล่ะค่ะแม่เรียกได้ว่ามาขี่รถอวดสาวๆแบบนี้ก็ทำแฟนคลับทั้งหลายใจละลายเลยล่ะค่ะจะเป็นยังไงเรามาชมภาพไปพร้อมๆกันค่ะ